ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากที่ต้องคุยกัน โลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ จากการประชุม Summer Davos ที่ประเทศจีน ซึ่งเป็นการรวมตัวของผู้นำระดับโลกกว่า พันแปดร้อย คนจาก เก้าสิบ กว่าประเทศ ข้อสรุปที่ได้มาน่าตกใจมาก ผมขอสรุปให้ฟังแบบตรงๆเลยนะครับ โลกที่เราเคยรู้จักกำลังจะหายไป โลกเก่าที่มีอเมริกาเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียว ที่ทุกประเทศค้าขายกันอย่างเสรี ที่จีนเป็นโรงงานของโลก ทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนไป และการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ประเด็นแรกที่สำคัญ ตอนนี้โลกมีมหาอำนาจ สาม ประเทศแล้วครับ ไม่ใช่แค่อเมริกาอย่างเดียว แต่มีจีนและอินเดียเข้ามาด้วย ประเทศที่เหลือทั้งหมด รวมถึงประเทศไทยของเรา ต้องจับกลุ่มกันเป็นภูมิภาค ไม่งั้นจะอยู่ลำบาก ประเด็นที่ สอง การค้าโลกกำลังแตกเป็นเศษส่วน ฟังให้ดีนะครับ การค้าระหว่างจีนกับอเมริกาลดลงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แทนที่จะค้าขายกันทั่วโลกอย่างที่เคยเป็น ตอนนี้แต่ละภูมิภาคเริ่มค้าขายกันเองมากขึ้น อาเซียนค้ากับอาเซียน ยุโรปค้ากับยุโรป และที่น่ากังวลทุกประเทศเริ่มผลิตของเองทั้งหมดไม่พึ่งพาใครอีกต่อไป ซึ่งแปลว่าต้นทุนสินค้าจะแพงขึ้นมาก เพราะไม่มี Economy of Scale แบบเดิม ประเด็นที่ สาม อินเดียกำลังจะกลายเป็นโรงงานใหม่ของโลก ตอนนี้อินเดียมีประชากรมากกว่าจีนแล้ว และที่สำคัญประชากรยังหนุ่มสาว ขณะที่จีนเริ่มแก่ตัว ในอีก สิบ ปีข้างหน้า สินค้าราคาถูกจำนวนมาก จะผลิตจากอินเดียและแอฟริกาไม่ใช่จีนอย่างที่เคยเป็น แต่จีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ จีนกำลังใช้นโยบาย AI Plus ที่น่าทึ่งมาก พวกเขามี สาม อย่างที่ทำให้ เอ ไอ พัฒนาแบบก้าวกระโดด หนึ่ง. DeepSeek ที่เป็น เอ ไอ แบบ Open Source ให้ทุกอุตสาหกรรมใช้ได้ สอง. หัวเว่ยที่ให้พลังประมวลผลแบบไม่มีจำกัด สาม. ข้อมูลทั้งหมดถูกเปิดให้ทุกคนเข้าถึงได้ นี่แปลว่าทุกอุตสาหกรรมในจีนจะขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ทั้งหมดในเร็วๆนี้ ส่วนอาเซียนของเราก็ไม่นิ่งครับ มีข้อตกลง DEFA หรือ อาเซียน Digital Economic Framework Agreement ที่จะทำให้อาเซียน สิบ ประเทศกลายเป็นเหมือนประเทศเดียวกัน ลองจินตนาการดู อีกไม่นานเราจะใช้บัตรประชาชนเดินทางไปฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม ได้เหมือนไปเชียงใหม่ โอนเงินข้ามประเทศฟรีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สแกน คิว อาร์ Code จ่ายเงินได้ทั่วอาเซียน แต่นี่ก็มีความเสี่ยงสำหรับประเทศไทยนะครับ เราเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่กำลังแก่ตัว อายุเฉลี่ยประชากรสูงกว่าเพื่อนบ้านมาก ขณะที่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียยังมีแรงงานหนุ่มสาว นักลงทุนจะเลือกไปลงทุนที่ไหน ถ้าทุกอย่างเชื่อมต่อกันหมดแล้ว สำหรับนักลงทุน สิ่งที่ต้องปรับตัว หนึ่ง อย่าลงทุนในทรัพย์สินที่รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งควบคุม เพราะโลกใหม่ไม่มีใครเชื่อใจกัน สอง ต้องเป็นคนที่ใช้ เอ ไอ ได้ ไม่งั้นจะตามโลกไม่ทัน สาม Bitcoin กำลังขึ้นมาเป็นทรัพย์สินสำคัญ เพราะไม่มีรัฐบาลไหนควบคุม ตอนนี้ Bitcoin ทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่นพัน ดอลลาร์แล้ว และในโลกที่ไม่มีใครเชื่อใจกัน ทรัพย์สินแบบนี้อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อเหรียญ ผมขอฝากไว้ว่า โลกขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่และสิ่งใหม่ๆ ถ้าเราไม่ปรับตัว ไม่เปิดใจเรียนรู้ เราจะตามไม่ทัน โลกที่เราเคยรู้จัก มันจบลงแล้ว ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน